เจสซี่คิดว่าเจสซี่ชนะ เจสซี่คิดว่ามั่นใจมากด้วยคือประเด็นมุมมองสำคัญ แต่สติสำคัญกว่า คนที่รู้จริงว่าอะไรเกิดขึ้นคือตัวหนู ไม่มีใครอยากรองใคร เธอมีอะไรที่ฉันต้อง expose เธอว่าเธอเป็นคนไม่ดีฉันควรได้ มันต้องให้เกียรติกันนิดนึงเราโดนสอนมาดีกว่านั้น เซ็นสัญญาเมื่อเห็นถ้าแอนตอบไม่ได้
เจสซี่ก็ได้เรา
ฉันก็อาจจะมง
ที่เจสซี่บอกว่าโทรหาคุณพ่อคือก่อนตอนรอบ final ถูกไหมเลยกลายเป็นที่มาของจดหมายน้อยในกลุ่มแฟนนางงามว่ามีนางงามคนนึงไปแอบร้องไห้หลังเวทีแล้วบอกว่าเหมือนจะรู้ตัวเองว่าตัวเองจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เจสซี่คิดว่าเจสซี่ชนะ เจสซี่คิดว่ามั่นใจมากด้วยคือประเด็น เจสซี่ไม่รู้ว่าตัวเองจะแพ้
น้อยก็ไหม
เพราะว่าตอนนั้นยังหวังว่าเขาจะประกาศ 2-0 อยู่เลย
เออ
ถ้าเจสซี่รู้ว่าตัวเองแพ้เจสซี่ไม่เดินสู้ขนาดนั้นแล้วค่ะ กระโปรงก็ปับปับข้างใน
เออ
สติก็ต้องมาตอบคำถามคือ ก็คือจริงเจสซี่โทรหาป๊าป๊าเจสซี่ร้องไห้
ก็ทุกคนก็จะ
เออ
แต่เจสซี่ไม่ได้โทรหาป๊าป๊าเพราะว่า Dad I'm gonna lose
โทรหาคนที่เขารักก่อนไหม
เออ
มันคือ Dad I need your thingy คือมันแค่ตอนนั้นคือมันปลดปล่อย
อืม
คนจริงๆความรู้สึกมันมีเยอะ ดังนั้นมุมมองสำคัญ แต่สติสำคัญกว่า คนที่รู้จริงว่าอะไรเกิดขึ้นคือตัวหนู
I have สติ
เออ
ถ้า I รู้ว่า I แพ้ I จะไม่สู้
เขาเหมือนบอกว่าเจสซี่เนี่ยคือทำดีมาตลอดแต่สุดท้ายคือเหมือนแบบเขาไม่เอาอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่านี่
คือเจสซี่ว่านะคะ ความรู้สึกของเจสซี่ตรงๆเลยคือ ทุกคนนิสัยไม่เหมือนกัน
อืม
เราจะโทษไม่ได้ว่า taste มัน we're just different people และนี่คือเจสซี่กับแอนก็คือคุยตั้งแต่แรกว่าทำไมเราถึงแบบยังมองหน้ากันติดแม้ว่ามันเป็นการแข่งขันที่โหดมากๆ เพราะว่าเรารู้ในจุดยืนของตัวเราว่า สมมติเจสซี่เอา version ที่ดีที่สุดไป offer แต่เขาดันมันดันไม่เหมาะกับสิ่งที่เขาต้องการเจสซี่จะมาโทษไม่ได้ คือเราทำเต็มที่แล้วเหมือนเราไป apply for a job หรือเราโดนปฏิเสธในชีวิตเจสซี่ว่ามันมีทุกคนมี way ของตัวเองละกัน แล้วก็แม้ว่าเราจะเต็มที่ที่สุด ถ้าเขามองเห็นผู้ที่มีเชี่ยวชาญ มองเห็นศักยภาพในผู้หญิงอีกคนนึงมากกว่า เราจะไปโกรธทำไม เจสซี่ไม่มีสิทธิ์มาแบบ push คนอื่นลง หรืออะไรคือทุกคน shine ตั้งแต่วันเก็บตัววันแรกจนถึงวันสุดท้าย ถ้าเราไปอย่างนี้แล้วและไม่เอา เราทำหน้าที่เจสซี่ได้รองหนึ่ง so I'm very happy แล้วเหมือนหลาย ๆ คนพยายามจะปั่นว่าแบบ it's not good หรือแบบเจสซี่ไม่ได้อยากลองใคร ไม่มีใครอยากรองใคร แต่มันโชคดีว่าเราเป็นคนดีและทุกคนพยายามใน
อืม อืม
way ของตัวเองดังนั้น มันไม่ใช่แบบเธอมีอะไรที่ฉันต้อง expose เธอว่าเธอเป็นคนไม่ดีฉันควรได้ ทุกคนเป็นคนดี ทุกคนพยายาม และตอนนี้ decision has been made so ตอนแรกถามว่าเสียใจไหมเสียใจ แต่ว่ามันต้องก้าวหน้า แอนมีมงแล้วก็เราไม่เคยมองว่าแบบนั่นมันคือของฉันนะตอนนี้ คือเขาเป็น representative ของผู้เข้าประกวดทุกคน เป็นคนที่เราต้องว่า Thailand Thailand
แล้วเจสซี่รู้สึกไงกับที่เขาบอกว่ามันเหมือนประมาณว่าคณะกรรมการมันมีบางส่วนที่เหมือนเป็นเพื่อนของแอนมามันเลยทำให้แอนเนี่ยมีสิทธิ์ได้มงด้วย
คือเจสซี่ไม่คิดอะไรเลย honestly นะคะ เพราะว่า facts ก็คือ facts คนที่เราเห็นว่าเป็นผู้หญิงที่คู่ควรได้ เจสซี่จะไม่เอาเวลามานั่งคิดว่า เพราะเหตุผลนี้ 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 มันเกิดขึ้นแล้ว เจสซี่จะ move on ไปยังไง แค่นั้นเลยไม่เคยอยู่ในหัว ก็เพราะว่าเขามีเพื่อนไง
อืม
It's such a waste of my time กรรมการคือคะแนนไม่เปลี่ยนดี ถ้าเจสซี่คิดเรื่องทุกอย่าง แล้วก็มงอาจจะเป็นของเจสซี่ได้ but things won't change การที่เจสซี่ได้คำตอบว่าเพราะอะไรที่เจสซี่ทำผิดพลาดไป ทำไมเขาถึงไม่เลือกเรา คำตอบนั้นมันไม่ได้ทำให้เจสซี่ได้มงอยู่ดี You just gotta move on. Anne is now going to El Salvador.
อืม
I'm gonna support her. คือมันเหมือนเอาแบบสำหรับเจสซี่นะคะ มันจบแล้ว การแข่งขันมันจบแล้ว เราได้ผู้ชนะที่คู่ควรแล้ว ดังนั้นแทนที่จะเอา energy มาถามว่าทำไม เราเอา energy ไป push Anne ดีกว่า เพราะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในกองเรารู้ว่าอะไรเกิดขึ้นจริง เพื่อนเราเป็นนิสัยยังไงจริง คะแนนมันก็พอจะมี sense กันได้บ้าง แต่คนที่สัมผัสแค่รูปหรือคลิปสั้นๆที่ปล่อยออกไปอะค่ะ มันวัดกันไม่ได้กับ 42 วันที่ทั้งคณะกรรมการทั้งพี่เลี้ยงอยู่กับเรา
ใช่
อืม
นลินก็คือคู่แข่งเจสซี่นะคะ ณ ตอนนั้นแม้ว่าเราจะตอบไม่มีคู่แข่ง
อืม
มันคือการ build ตัวเอง ทุกคนคือคู่แข่งหมด ถ้าเจสซี่ตอบไม่ได้
เออ
ตุ๊บเหมือนกัน ถ้าแอนตอบไม่ได้
เจสซี่ก็ได้เออ
ฉันก็อาจจะมง
เออ
so ทุกคนคือคู่แข่ง
เออ
คู่ควรกันทุกคนค่ะบางทีก็อยากรู้นะว่าเอามาจากไหน
หยุดปั่นค่ะ
อันนี้ความคิดเจสซี่นะคะ
ใช่ใช่อยากรู้อยากรู้
ทั้งข่าวก่อนมาประกวดเนาะในวงการบันเทิง แม้ว่าเราจะไม่รู้จักใครบางคน
อืม
หรือไม่เคยเจอยัง connect กันได้ บางทีก็อยากรู้ว่าแบบ เฮ้ย ขอฟังหน่อยพูดมาดิ ว่าแบบมันมายังไง
อยากรู้ด้วย
สาเหตุที่เรายังไม่ขึ้นตำแหน่งเป็นเพราะว่าเหมือนเราแบบว่ายังไม่พร้อมในเรื่องของการเซ็นสัญญาหรือเปล่า
ครั้งนี้เป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายนะคะ
เออ
เจสซี่ยังไม่เห็นสัญญา ทุกคนยังไม่เห็นสัญญา ในฐานะที่เป็นคนในวงการอยู่แล้ว การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนเบอร์ผู้จัดการไปมามันดูไม่ดีเนาะ ดังนั้นแบบ
อืม
jokes aside มันต้องให้เกียรติกันนิดนึง แล้วก็มันเหมือนแบบเจสซี่ต้องให้เกียรติทีมเจสซี่ด้วย
อืม
เจสซี่ต้องให้เกียรติแม่ปุ้ยให้เพื่อนๆเจสซี่ด้วย
อืม
เซ็นสัญญา เมื่อทุกฝ่าย happy ไม่มีการทำให้เพื่อนเจสซี่รู้สึกไม่สบายใจ ไม่มีการทำให้พี่ใหม่ไม่สบายใจในการเปลี่ยนเบอร์ไปเลย แล้วก็ตัดเบอร์เขาออก ไม่มีการอะไรอย่างนั้น คือตอนนี้มันแค่ยังนิ่งอยู่เพราะเจสซี่ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลย และเจสซี่ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ พ่ายแพ้และจะมาใส่ร้ายคนอื่น เพราะว่าเราโดนสอนมาดีกว่านั้น
อืม
ดังนั้นไม่มีทางค่ะที่เจสซี่จะไม่ขึ้นเพราะเหตุผลนี้หรืออะไร มันมีอะไรซับซ้อนอีกเยอะมากที่เจสซี่ต้องเข้าใจอะเรารู้อยู่แล้วเราก้าวมาบนเนี้ยมาใช้พื้นที่และชื่อ Miss Universe เราต้องมี commitment อยู่แล้ว จะมากหรือน้อย ทั้งสองฝ่ายต้อง happy เราพร้อมเสมอ
อืม
เราเหนื่อยมาด้วยกัน เราสู้มาด้วยกัน และเราจะอยู่อย่างนี้ สัญญามันเกิดขึ้นอะไรคือเรื่องหลังบ้าน ถ้าแม่ปุ้ยไม่เชื่อมั่นในตัวเราแม่ปุ้ยคือยื่นแล้ว
อืม
ตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีแต่นี้ยังไม่มีอะไรก็แปลว่าจริง ๆ มันมีความที่เขาทุกอย่างมันโอเคค่ะ
อืม
Everything คือการสื่อสาร
อืม
ถ้าทั้งสองฝ่าย happy มันจะโอเคมากๆทุกอย่างจะ flow เพราะว่าถ้าทุกคนมีชื่อเสียงมากขึ้น จริง ๆ มันได้ดีกับทาง Miss Universe ด้วย แต่ว่าถ้าไม่มี Miss Universe มา back us up เราก็อาจจะไม่มีงาน
อืม
So it's win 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 win.